สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟสบุ๊ค ทุกท่านครับผม วันนี้แอดจะมาสรุปข้อมูล2ตัว ล่างตรงนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีสูตรนะครับ เลขเด่นล่างนะ แบบ3ตัวนะครับระยะยาวนะจำนวน2สูตรนะครับ นำมาเทียบชนนะครับเพื่อเป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านนะครับได้นำเอาข้อมูลไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับ ทั้ง2สูตรนี้นะครับมีสถิติ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะครับ16งวดรวดนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ16งวดรวดนะครับนะเราจะเอานำมาจับ ชุด เป็นข้อมูล2ตัวล่างตรงนะครับตำแหน่งนั้นจะสลับนะครับหลัก10หลักหน่วยกันได้นะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตำแหน่งนั้นไม่แน่นอนนะก็ดูกันไปเพื่อเป็นข้อมูลและก็แนวทางละกันนะเพื่อนๆยังไงเราก็เอาไปเทียบ กับสูตรปักหลัก2ตัวล่างเราได้นะครับนะจากนั้นผมก็จะสรุป ข้อมูล2ตัวล่างตรงนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านกันนะครับในคลิปนี้กันไปด้วยเลยนะพร้อมๆกันนะครับ เราจะมาดูสูตรการคำนวณกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา นะครับก็แอดจะลงเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะเพื่อนๆอาจจะเบื่อคลิปยาวๆกันได้แล้วแหละนะครับเนาะอาจจะลงคลิปสั้นๆเลยแล้วกันนะเพราะแอดก็ แทบจะไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันนะครับนะ ช่วงนี้นะครับแล้วก็ ยอดก็น้อยลงทุกวันนะครับอาจจะได้ปิดตัวกันในเร็วๆนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับนะสำหรับ ช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะถ้าอยากรับชมข้อมูลนะครับดีๆกันต่อไปเนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ บอกตรงนะครับนะตอนนี้ช่อง YouTube ไม่สามารถนะครับ เลี้ยงตัวเองได้นะครับอาจจะต้องปิดตัวนะครับ อาจจะต้องปิดตัวลงไปนะครับในเร็ววันนี้นะ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอยู่อย่างนี้นะครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวแอดจะ ลองหาช่องทางนะครับสำหรับสูตรต่างๆนะครับเนาะเพื่อนๆท่าน ที่สนใจนะครับอยากรับชมสูตรนะก็จะมี อยู่ในกลุ่มอยู่นะครับเนาะ ผมเป็น สร้างเป็นกลุ่มที่สร้างสูตรขึ้นมาอยู่นะครับนะ ก็เก็บไว้ใช้คนเดียวนะครับเป็นกลุ่มสูตรนะ แต่ละสูตรก็สร้างมาเป็นพันๆสูตรนะครับแล้วก็มาคัดสูตรที่มันเดินนะครับอย่างสูตร2ตัวล่าง9ชุดสูตรนี้ก็เช่นกันนะครับสูตรทั้ง2สูตรนั้นก็เดินมา 6-7 งวดแล้วนะครับนะวันนี้ก็จะเอามาจับชนกันนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเพื่อนๆท่านใดมีเวลาก็ลองไปคำนวณย้อนหลังกันดูนะแอดจะคำนวณงวดล่าสุดแล้วก็จะไปสรุป2ตัวล่างตรงกันเลยนะครับ เราจะคำนวณงวดนี้กันเลยนะครับทั้งสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2นะแล้วก็จับชุด2ตัวล่างกันเลยนะครับ ผลรางวัลที่1นะครับ5 1 8 5 0 4 2ตัวล่าง31นะครับ4 2 8เลขหน้าครั้งที่1ครั้งที่2 0 1 6 4 4 7และก็426นะครับ มาดูตำแหน่ง นะครับตำแหน่งบวกของสูตรเลยนะครับจะได้ไปสรุป2ตัวล่างตรงกันนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สูตรแรกนะครับตำแหน่งบวกจะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับ หลักร้อยบน1ครั้ง10ล่าง1ครั้งนะแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่1 3ครั้งนะครับและก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง บวกด้วย2คงที่นะครับ สูตรที่2นะครับใช้หลักแสน1ครั้งเช่นกันนะครับ หลักร้อยบน1ครั้งเช่นกันนะครับ หลัก10เลขหน้าครั้งที่2นะครับ4ครั้งนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ1 2 3 4นะ4ครั้งและก็ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับไม่มีเลขบวกคงที่นะสูตรที่2นะครับ4 3 12นะครับ1บวกกัน4ครั้งก็ได้4มาดูผลบวกสูตรแรกนะครับ5บวก5ได้10 10บวก3ได้13 13บวก0ได้13 13บวก2ได้15นะครับ15บวก4ได้19 19บวก2ได้เท่ากับ21บวก1คงที่ได้2นะครับบวก1คงที่ได้3สูตรแรก1 2 3นะครับสูตรที่2 5บวก5ได้10 10บวก4ได้14 14บวก4ได้18 18บวก7ได้เท่ากับ25จากนั้นบวก1คงที่ได้6 6บวก3คงที่ได้9นะครับ ก็เป็นทั้ง2สูตรนี้นะครับ ทั้ง2สูตรนี้สถิติรวมอยู่ที่16งวดรวดนะครับสูตรแรกจะเดินดีกว่าสูตรที่2อยู่นะ 1-2 งวดนี่แหละนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทั้ง2สูตรนี้สถิติเดินนะครับพร้อมกันนะ จับชุดเลยนะครับก็จะได้2ตัวนะครับล่างตรง9ชุดตามนี้นะครับ15 16 19 25 26และก็29นะครับ35 36และก็39นะครับก็จะได้2ตัวล่าง9ชุดตรงตามนี้นะครับนะและก็ เป็นชุดสรุป2ตัวล่างตรงไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับชุดสรุป2ตัวล่างตรง9ชุดตรงๆก็ยังเป็นตามนี้นะครับตำแหน่งเด่นหลัก10 1 2 3 4 6นะครับตำแหน่งเด่นหลักหน่วย4 5 6 7 9นะครับดังนั้นสูตรนี้นะครับสูตรแรกชนเด่นหลัก10นะครับสูตรที่2ชนเด่นหลักหน่วยดังนั้นก็ฟันนะครับ2ตัวล่าง9ชุดตรงตามนี้ไปเลยนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็เป็นการสรุปข้อมูล2ตัวล่างงวดนี้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับไปในงวดนี้กันเลยนะครับวันนี้จบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก็จะเหลือเพียงข้อมูล2ตัวและก็3ตัวบนนะครับรอชมในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ